กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ เกมไม่ใช่เกมใหม่อะไรมากมายนะฮะแต่ว่า คือเขาเปิดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะก็มีเซิร์ฟ118แล้วผมตอนนี้ผมอยู่118เนาะก็ช่วงนี้ยังไม่มีเกมอะไรน่าเล่นแต่เห็นว่าเกมนี้มันน่าเล่นนะผมเนาะ ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะสำหรับคนที่ไม่เคยลองนะ จะเป็นเกมแนวแบบนี้เลยนะผมคล้ายๆกับที่รับสามก๊กเนาะ นี่ฮะ <laughs> น่าเล่นไหม ผมก็ไม่เคยเล่นนะแต่ผมเพิ่งเห็นว่าเฮ้ย เห็นฝรั่งมันเล่นเฮ้ยไอ้เหี้ยเกมแม่งน่าเล่นว่ะ แต่ผมไม่เคย stream นะฮะเนี่ยมา <laughs> ในทีมของสามก๊กนะฮะผม ก็เปิดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะสำหรับเซิร์ฟนอกไม่รู้เซิร์ฟไทยจะเปิดหรือเปล่านะผมเนาะ ก็ตอนนี้มีเซิร์ฟอยู่118นะฮะค่อนข้างจะน่าเล่นเนาะแต่ผมว่าไม่นานเกินรอเดี๋ยวมันอาจจะเข้าไทยนะฮะเกมเนี้ย ไอแนวเนี้ยชอบเข้าไทยประจำนะก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้เล่นก่อนนะเซิร์ฟนอกเผื่อมันเข้าเซิร์ฟไทยนะ ก็ลิงก์โหลดครับจะปักหมุดไว้ข้างล่างนะ ใต้แสดงเพิ่มเติมเนาะ ใต้ description ก็กดแสดงเพิ่มเติมแล้วก็มีทั้ง iOS และ Android ด้วยนะฮะ ใครอยากเล่น iOS ก็ลองดูนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาเกมนี้ stream ด้วยนะฮะเป็น2เกมเนาะ เพราะอีกเกมหนึ่งที่เป็นบูคองผมก็ มันวันหนึ่งก็ เล่นได้แป๊บเดียวอ่ะนะฮะชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรเงี้ยวันแรกจะอาจจะเล่นนานหน่อย แล้วก็เอาเกมนี้นะถึงจะเป็นภาษาจีนนะฮะแต่ว่าก็มีโอกาสเข้า store ไทยนะฮะแล้วตัวละครมันสวยงามด้วยแล้วเป็น idle turn-based เนาะไม่รู้ idle หรือเปล่านะ เดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกันนะฮะแต่ว่ากราฟิกเป็นแบบนี้เลยครับผมสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาเปิดระบบกันยาวๆเนาะ นี่ครับผม จิ้ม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 ไปนะฮะ ก็ภาพก็โอเคเลยแหละสวยงาม ในสไตล์ของ สามก๊กมาช่วยเราตะเกียเห็นไหม แต่เนี้ยมันเลือกผู้หญิงกับผู้ชายได้ ผมมาเลือกผู้ชายมานะผม มาถึงก็คูณ2เห็นไหมภาพมันสวยนะฮะอนาคตผมว่าเข้าไทยแน่นอนนะฮะ อยู่เซิร์ฟ118นะฮะ118ล่าสุดเนาะ ถ้ามีเซิร์ฟ119ก็จะขยับขยายเล่น119เนาะ ประมาณนั้นครับท่าน เพราะถังซานจะไม่มาง่ายๆนะเราก็เล่นเกมพวกนี้เล่นสนุกสนุกไปก่อนเนาะ แต่อีกเกมนึงมีภาษาไทยวูคองนะผมก็เล่นยาวๆหน่อยนะ ของมันแจกเยอะนะฮะ ค่อนข้างจะเยอะ นี่ฮะตัวละครเป็นไงบ้างครับผม น่าเล่นน่าสุดยอด <laughs> น่าสนใจนะ ก็เล่นไปแล้วก็ตัวนี้ก็มากางโล่ให้เราเนาะ เดี๋ยวมันยังไม่มีท่าไม่ตายนะยังไม่ปลดล็อกนะผมนี่มันจะมีบอกอยู่นะว่ายังไง ระบบความสัมพันธ์น่าจะมีนะฮะเกจมานาอยู่ตรงซ้ายมือนะผม นี่ครับผม อันนี้เป็นตัวแท้งหลักเลยเฮ้ยผมเลือกผู้ชายมาไม่ใช่เหรอวะ <laughs> แสดงว่าผมเลือกผิดแน่เลยนะ ผมว่าผมเลือกผู้ชายมานะทำไมเป็นผู้หญิงวะ โอเค อันนี้อะไรอ่ะ ต่อไปก็ตีเมืองอาจจะไม่ได้ตีเมืองครับอาจจะเข้าเมืองนะฮะ ทีนี้ด่านจริงแล้วครับผมเลือกผู้ชายมาทำไมเป็นผู้หญิงวะ <laughs> ตายแล้วเนี่ยจะเป็นตุ๊ดไปเนี่ยนะฮะ ตัวละครหลักเราคือแม่ทัพอยู่ซ้ายมือสุดเนาะ อันนี้ auto ครับผม ไปเยี่ยงโอ้โหอลังการนะฮะ ไปอยู่ไหนมาไม่เห็นเกมนี้ครับผม <laughs> สุดยอดนะฮะเนาะภาพสวยด้วยนะฮะ อันนี้ก็เอา gameplay คร่าวๆมาให้ดูก่อนนะว่าเพื่อนๆสนใจไหม ประมาณ2จิกนะฮะการโหลดเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะเกมใหม่ๆแล้วก็ข่าวสารเกมใหม่ต่างๆแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น CBT ลิงก์ทะเบียนต่างๆเกมใหม่ๆที่เข้ามาเนาะ ก็กด sub ไว้นะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เวลามีอะไรมาก็จะได้เล่นได้เนาะ ประมาณนั้นท่าน ใครจะสอบถามก็เข้ามาสอบถามใน stream นะอย่างเดียวเลยนะฮะ มีธุระอะไรก็มาสอบถามใน stream ได้นะฮะ หลังบ้านนอนนะทำธุระส่วนตัวนะผมไม่สามารถตอบได้นะขออภัยด้วยนะบางทีใครมาขอลิงก์โหลดอะไรเงี้ยก็ลิงก์ผมก็ทำให้ใต้คลิปแล้วอะไรเงี้ยก็ สังเกตนิดนึงครับมันจะเขียนว่าแสดงเพิ่มเติมนะฮะ กดสามเหลี่ยมแสดงเพิ่มเติม นี่ฮะถ้าไม่ตาย เราไม่ต้อง auto ได้ไหมไม่ชอบนะผม <laughs> ชอบใช้เองนะฮะผม ตอนนี้เรายังมีตัวละคร2ตัวอยู่เนาะเดี๋ยวรอมันจะให้เรานะฮะไปเปิดกระชาเมื่อไหร่นะฮะ แจกเมื่อไหร่ประมาณนั้น จบด่านหนึ่ง แจกไหมครับผมมีอะไรลูกตุ้มแป๊บๆนะฮะ เห็นตัวแป๊บๆหนึ่งตัวแล้วนะฮะ นี่ฮะก็มาเจอกองโจรตรงนี้นะครับผม นี่เขา แจกไหมดีว่า NPC มันสอนนะเนี่ยนะ อ้าว ทางไหนแล้ว <laughs> แจกเถอะนะฮะนี่ไง ตามังกรนะครับผม จริงๆด้วยนี่ไงคัมภีร์โอ้ใบเดียวเองนะผม อันนี้น่าจะได้ทุกคนนะ โอ้ดูการ summon โอ้ summon ของ น่าจะได้ตัวกากว่าเห็นสีแล้ว <laughs> เห็นแสงแล้ว สีฟ้าน่าจะได้ตัวละอาตัวนี้ทุกคนนะฮะดูทรงเป็นตัวฮิวเริ่มต้นดูเลย <laughs> ดูเลยก็รู้นะฮะ น่าจะเป็นตัวฮิวเริ่มต้นเนาะ ก็อย่าลืมนะครับผมว่าตัวมังกรนะอันนี้คือหมากรุกก็คือการจัดทีมง่ายๆลงตัวละครได้6ตัวเลยนะ เราก็เข้าไปก่อนนะ นี่ครับมีบัฟสายด้วยนะ กดตรงนี้นะฮะ กดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ อัพตัวละคร ดีว่ะบางเกมมันให้อัพแค่ตัวเดียวอันนี้มันให้อัพหมดเลยว่ะ โอเคนะผมเนาะ จำไว้นะฮะว่าอัพตรงไหนอันนี้แล้วก็ไปผจญภัยตรงภูเขาไฟนะฮะซองจดหมายมีนะ เดี๋ยวผมลองให้เล่นไปเรื่อยๆก่อน ตัวละครน่ารักนะตอนวิ่งแบบนะฮะตอนนี้ก็สวยงาม artwork สวยมากนะฮะ ฉากเฉิกตัวละครเหมือน Epic Seven ไหม ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนเดะเลยแต่ว่าเห็นตะกี้เห็นมีทีมสามก๊กมาด้วยเนาะ เนี่ยเหมือน Epic Seven เลยนะฮะ เลือกโจมตีศัตรูไม่ได้ครับ มันจะตีเอง ดูตัวฮิวนะ ดูตัวฮิวเรา อ้าวไม่ฮิวเหรอ อ่ะได้ตามานะผมอุปกรณ์แต่นี้นะฮะ เลเวล7ถึงจะเปิดระบบอีกหลายอย่างเนาะ อ่ะก็สู้กับทหารนะฮะข้างทางต่อนะผม ตัวนี้ขาไม่ได้เลยครับกลางโล่นะฮะ เอ้ยตัวฮิวก็เป่าขุยแรงอยู่นะ นี่ เป็นเวทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไอ้ย่าผมอยากดูมันฮิวไง แต่ทหารตายก่อนยังไม่ได้ฮิวเลย นี่ก็ได้ของมาอีกเนาะ นี่เลเวล7แล้วระบบนี้เปิดแล้วนะฮะ ไม่ทราบว่าเป็นระบบอะไรเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะฮะ นี่ก็กดตรงนี้นะฮะระบบ ใส่ชุดเกราะไหม อันที่2นะครับผมคืออ๋อเหมือนใส่ อ๋อเหมือนอัพขั้นนะฮะอัพขั้นตัวละคร มีของอัพขั้นตัวละครนะฮะประมาณนั้น นี่นะ มันดีนะให้อัพทุกคนเลยนะฮะบางเกมนี้อัพตัวเดียวแล้วก็ออกไปเลยนะฮะ นี่ครับ พลัง CP ก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็กดออกไปนะฮะ แล้วก็ไปลุยด่านต่อนะฮะ สอนไม่จบเลยนะเนี่ย <laughs> ผมอยากจะรู้ว่าในซองจดหมายมีอะไรนะฮะ เนี่ยจบ2-1ไป ยังไม่ต้องเข้าก็ได้ครับผมออกไปเอาของในซองจดหมายก่อนนะฮะ นี่กลางโล่มาโคตรแจ่มนะ เหมือนตัวเวทมันบัฟอะไรให้บนหัวด้วยนะ ที่ไม่ใช่โล่นะฮะเห็นไหมเป็นกลมๆอ่ะ ชนะแล้วผมง่ายๆ Epic Seven ดีๆนี่เอง <laughs> ตอนนี้เราออกไปดูของนะครับผมว่าเฮ้ยจดหมายมันให้อะไรบ้างเนาะ นี่ฮะ ไม่รู้แจกไม่แจกนะฮะ โอ้ไม่มีอะไรแจกเลยเหรอ โอ้เป็นจดหมายธรรมดาครับผม เวรกรรมอันนี้คือ อ๋อ Discord Twitter ตั้งค่าต่างๆเนาะ เดี๋ยวค่อยแปลแล้วกันใน stream เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวจะเสียเวลาคลิปเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะเกมนี้อันนี้ก็บวกหาของอันนี้ก็ รับฟรีป่ะ ไม่น่าฟรีป่ะ <laughs> ดูทรง อันนี้ก็ไม่ฟรีนะ อันนี้ฟรีนะ ฟรีป่ะ ฟรีนะครับผมต่อไปใช้เพชรซื้อ อันนี้ก็ฟรีนะฮะ อันนี้ล่ะ ไม่ฟรีวะอันนี้ฟรี นะฟรีมันจะไม่มีตัวเลขเนาะ ก็เข้าไปต่อสู้อีกรอบหนึ่งฮะนี่ ด่าน2-1จัดไป นี่ก็ปล่อยสู้ auto ไปเลยครับผมเปี้ยงเนี่ยภาพสวยงามมากน่าเล่นมากใครชอบแนว turn-based ต้องจัดนะเกมนี้บอกเลยไม่ควรพลาดสำหรับสายขี้เบื่อต่างๆเนาะ ใครขี้เบื่อก็จัดไปเลยนะผมเนาะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้จะยาวเกินไปนะแล้วก็ gameplay เดี๋ยวเปิดระบบตอนทุ่มนึงนะ ยังไงก็ใครเล่นรอก็ได้นะฮะแล้วก็เจอกันตอนเช้านะสำหรับวันอาทิตย์อีกเกมวูคองนะแล้วก็ ยังไงก็ระวังโควิดไปด้วยนะใครกด Subscribe กดไลค์แล้วก็ขอบคุณมากขอให้ร่ำรวยอยู่เป็นสุขนะฮะ คิดสิ่งใดขอสมนาเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ